แต่นู่นคนดูสาหัสแสนสาหัส
ครับ เออ
แล้วรังสีออกมาพูดถามก่อนคุณอยู่แนวหน้าเคยอยู่มันก็ไม่เคยอยู่ แล้วไม่มีใครรู้จักอยู่ดีโผล่มา
เออ
ระวังนะเดี๋ยวเขาจะขุด
ก็ไปตั้งอันนี้ไง
ขุดคุยอะไรแล้วเดี๋ยวเรียบร้อยอะไรนะ
เออก็ไปตั้งพรรคไง เออ ไปตั้งพรรคกับมาร์คพิกบลูไงพรรคเศรษฐกิจไหม
อ๋อ เออแล้วได้ไหมได้กี่คนได้สสระบาลเลยนี่ได้สสร่วมร้อย
เออ ยังยังยังเพิ่งเพิ่งตั้งพรรคใหม่เลยหาแสงไง
อ๋อหาแสงแล้วคงจะได้มั้ง
ครับ
ภาวนาให้ได้เยอะๆนะอย่าได้แต่ขานะ
<laughs>
ได้ให้เต็มตัวหน่อยนะ
ครับ
โอ้โธ่ บ้านเมืองอย่างนี้คุณเอามาพูดตอนจบก็ตอนจบเหตุแล้วเราเราสยบเรียบร้อยแล้ว
เออ
นะแหมมาพูดโดนพูดนี่มามีไส้ศึกเฮ้ยตอนแรกไม่พูดหรอวะมึงจะได้ดังเลยดังกว่านี้อีก
อืม อ่ะอีกกรณีหนึ่งที่มีทหารเก่าเขาเรียกว่าทหารเก่าออกมาพูดถึงบอกว่า มีไส้ศึกเนี่ยนะพี่ชัดช่วย พิจารณาโทษเขาหน่อยซิว่าเขา
ผม
พูดออกมาเนี่ยมันกระทบกระเทือนประเทศยังไงบ้าง
ผมถามก่อนว่าพลเอกรังสีต้องการอะไรครับอดีตคุณอยู่พอเป็นผอช่องห้าโดนปลดนี่ครับ
ครับ
เพราะทำเหี้ยอะไรไม่เป็นเลยนะโดนพลเอกประยุทธ์ปลดไม่ใช่หรือ
เออ
แล้วคนนี้เป็นลูกน้องใครล่ะครับ
เออ
แล้วทำอะไรเกิดว่าทั้งชีวิตนี่เคยดังเรื่องอะไรฮะเคยดังแต่เรื่องเสียมั้ง แต่วันนี้มาออกมาคุณอะไรฮะไส้ศึกคือคุณหรือเปล่าหรือหรือลูกพี่คุณใครไส้ศึก
เออ เออ
แน่จริงฮะพลเอกรังสีพูดชัดๆเลยดีกว่า อย่าตีกินอย่างนี้ฮะ
เออ
อย่าตีกิน ออกชื่อเลยแบบนี้เราจัดรายการออกชื่อเลย แน่จริงอย่าอย่าทำเป็นแหมอยากหิวแสง
ว่า
ทำเป็นโอ้โหรู้หมดแต่เงยถามก่อนชีวิตเคยออกรบหรือเปล่า
วาสนากล้าอ่อนอืม
อืม
ขนาดวาสนานาน่วมวันนั้นตำหนินิดเดียวคุณวาสนาออกชื่อเลย
ครับ
ว่าเพราะอะไรเกิดเหตุจากสมัยไหนสมัยใคร
อืม
อ่า แล้ววันนี้ดิครับ พลเอกรังสีกล้าหรือเปล่าบอกนี่ใครอย่าทำเป็นแบบเฮ้ยอย่ามาทำเป็นแบบ
คือมันต้อง
question mark ให้คนไปเดา ตีกินด่าคนนู้นด่าคนนี้ได้โอ้ยพูดอยู่ได้เต็มปาก
ครับ เออ
ถ้าตอแหลนี่ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ อย่าทำตัวนิสัยแบบอย่างนี้นี่ไม่ใช่ข้าชายชาติทหารต้องพูด ว่าใคร แล้วพอเหตุการณ์เขาเสร็จเรียบร้อยคุณไปพูดอย่างนี้ได้ยังไงว่ามีไส้ศึก ถ้ามีไส้ศึกป่านนี้ก็เรียบร้อยดีครับทหารไทยตายกว่าเยอะแล้ว
อืม ครับ
แต่นี่ทหารไทยไม่ได้ถูกยิงตายนะครับ เราแค่ไปโดนเหยียบกับระเบิด ที่มันวางไว้นะพวกมันไม่มีสิทธิ์ยิงทหารไทยตายนะครับบอกให้
อืม
อยากบอกฮะให้พลเอกรังสีนะออกมาพูดให้ชัดๆว่าใคร อย่ากำกวมและอย่าอยากดังฮะ และบรรดาทหารแก่ทั้งหลายอย่ามาบอกฮะไปเยี่ยมไปเยียนแล้วแก่ๆทั้งนั้นแล้วไปเยี่ยมไปเยียนบอกว่ารัฐบาลอ่อนองอ่อนแออย่าพูดนะ
ครับ
นะอย่าน้ำลาย นะเดินกันจะไม่ไหวอยู่แล้วทำมาคุยไม่ได้เป็นแล้วครับไอ้เหี้ยนายกอะ บอยเฮียให้ขี่ลามาขี่ม้ามาด้วยขี่มึงจะนั่งรถไฟเหาะมาด้วยไม่มีทางได้เป็นหรอกกูบอกให้
ครับ คือมหาแสงใน
ขอด่าหน่อยเถอะ
ในในระยะแบบนี้พี่ชัดมหาแสงนะฮะตัวเองก็เห็นอยู่แล้วประวัติตัวเองก็เห็นอยู่แล้วนะครับอยู่ช่องห้าเองก็เหมือนเหมือนยังไงล่ะหาเด็กให้นายหรือเปล่า
อืม เจ๊งไงฮะ เจ๊งไงฮะ
เออ
เคยได้กำไรไหมล่ะ แล้วมีใครก็เปิดดูล่ะครับ
เออ
ไม่มีรายการอะไรนอกจากเอาพวกตัวเองมานั่งจัดกันนั่นแหละ
ครับ
ไม่มีเรตติ้ง รายการอย่างเราคนดูเป็นแสนแต่นู่นคนดูสาหัสแสนสาหัส
ครับ เออ
แล้วรังสีออกมาพูดถามก่อนคุณอยู่แนวหน้าเคยอยู่มันก็ไม่เคยอยู่ แล้วไม่มีใครรู้จักอยู่ดีโผล่มา
เออ
ระวังนะเดี๋ยวเขาจะขุด
ก็ไปตั้งอันนี้ไง
ขุดคุยอะไรแล้วเดี๋ยวเรียบร้อยอะไรนะ
เออก็ไปตั้งพรรคไง เออ ไปตั้งพรรคกับมาร์คพิกบลูไงพรรคเศรษฐกิจไหม
อ๋อ เออแล้วได้ไหมได้กี่คนได้สสระบาลเลยนี่ได้สสร่วมร้อย
เออ ยังยังยังเพิ่งเพิ่งตั้งพรรคใหม่เลยหาแสงไง
อ๋อหาแสงแล้วคงจะได้มั้ง
ครับ
ภาวนาให้ได้เยอะๆนะอย่าได้แต่ขานะ
<laughs>
ได้ให้เต็มตัวหน่อยนะ
ครับ
โธ่ บ้านเมืองอย่างนี้คุณเอามาพูดตอนจบก็ตอนจบเหตุแล้วเราเราสยบเรียบร้อยแล้ว
เออ
นะแหมมาพูดโดนพูดนี่มามีไส้ศึกเฮ้ยตอนแรกไม่พูดหรอวะมึงจะได้ดังเลยดังกว่านี้อีก
อืม ครับ รู้ไปหมดเนี่ย
เนี่ยเขา
เออ
อ่ารู้ไม่หมดแต่ไม่รู้ตัวเอง
เวลาเขาลบกันแล้วนะครับเวลาเขาจบไปแล้วนะครับเหมือนกับปราสาทตาควายเนี่ยครับเออ
อืม อืม
ไอ้ได้สิบกว่าจุดไม่บอกไม่พูดนะ
อืม
พูดไอ้ตรงจุดที่มีปัญหาเนี่ย เขาก็รู้อยู่แล้วว่า
เอา ก็
ทหารเองเขารู้ไม่ใช่ว่าเขาโง่ที่ไหนละทหารยุทธศาสตร์ในการรบเขาก็รู้เออ
เขารู้อยู่แล้ว
เรื่องอะไรเขาจะเอาเอากำลังคนไปเสี่ยงล่ะ
ปราสาท เออมันมีอะไรแม้กระทั่งไอ้ทหารเขมรที่อยู่ตอนนี้มันจะตายห่าแล้วไม่มีข้าวแดก
ครับ
มาขอทหารไทยให้ช่วยทหารไทยก็ยังไม่เข้าเพราะอะไรมึงวางระเบิดอาจจะเป็นการหลอกล่อให้กูเข้าไปโดนกับระเบิดเพราะไอ้ตรงนั้นมีกับระเบิดเยอะตัวมันเองยังไม่กล้าออกมาก็ให้แม่งตายอดตายอยู่ในนั้น
อืม ครับ
วางไว้จุดไหนไม่รู้แล้วมันจะเป็นกลลวงมาหลอกเราหรือเปล่า
อืม ก็เหมือนเหมือนอ่าวีรบุรุษนาแกพูดนั่นแหละอู้ยเจ๋งทั้งหมดนะครับนะจะบุกเข้าไปโน่นครับต้องรบอย่างเดียวเข้าไปพนมเปญโน่นไปบุกไปถึงพนมเปญน่ะนะครับคือ
ถาม
ไม่
ถามวีรบุรุษนาแกคุณเคยออกรบเหรอ คุณเคยเหรอ
เออ
คุณเคยออกรบเหรอทำที่คุยใหญ่คุยโตอ่ะ ท่านเคยออกรบเหรอ
เออ
ท่านก็อย่างดีปราบโจร ถามว่าเคยออกรบเหรอ
เออ
คนออกรบเนี่ยเขาเขาเก่งอยู่แล้วทหารนะแม่ทงแม่ทัพเขารู้กันอยู่แล้ว เขามีกลยุทธ์มันคนละยุคแล้ว
ครับ
แล้ววันนี้ทั่วโลกทำไมเขาชื่นชมประเทศไทยวางแผนดีทำดีประเทศไทยเป็นประเทศที่แน่นอนที่สุด การทำงานอะไรเขาคนละใบหนักเขามาทูตทหารเขามาเข้าข้างประเทศไทยหมด
นางกำลังตั้งครรภ์ทายาทเพียงคนเดียวของฝ่าบาท
นะ
คือ คือในส่วนพวกนี้ ผมผมพูดไปคลิปสองคลิปที่ผ่านมาหาว่าผมไปด้อยค่าเขาเขาเรียกว่าข้าราชการเกษียณข้าราชการบำนาญผมไม่ได้ค่านะคนดีแล้วก็ยกมือไหว้นะแต่คนไม่ดีคนที่จะคนที่ไม่หยุดไม่พอเนี่ยพี่ชัดต้องการที่จะมาเล่นการเมืองต้องการที่อยากได้แสงต้องการที่จะอ่าทีอัพตัวเองเข้ามาอยู่ในในวงการเมืองเนี่ยครับเราก็ได้เห็นอยู่แล้วว่ามันไม่ได้คิดดีต่อประเทศชาตินะครับมันเพื่อจะหวังผลประโยชน์เท่านั้นเอง
อืม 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 ใช่ อืม ก็บอกแล้วไงฮะ วันนี้เนี่ยความกระจ่างมันขึ้นหมดมาหมดแล้วแล้วเป็นไงล่ะครับ ตกลงแล้วเป็นไงครับในสิบเจ็ดนาทีระหว่างนายกแพทองธารพูดกับไอ้เฮียฮุนเซนมีอะไรตรงไหนไทยเสียดินแดนครับ
ครับ
สุดท้ายความจริงมันต้องปรากฏฮะ ความจริงมันต้องปรากฏว่ามันคืออะไรมันไม่ใช่สิ่งที่จะมาโจมตีกันง่ายๆว่าจะมาไล่นายกออกไล่คนนี้ออกไล่คนนี้ออกก็พวกมึงมันไม่ได้เลือกอยู่แล้วไอ้พวกที่จะไล่คนออกมึงไม่รู้ไปเลือกในหมูในหมาที่ไหนมึงไม่เคยเลือกเลือกทางนี้อยู่แล้ว
อืม
ไม่มีตรงไหนเลยครับที่ไรประเทศไทยจะเสียเปรียบใคร
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาษีจากอเมริกาเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับพรรคประชาชนไปไหนฮะ
อืม
โมขี้แตกขี้แตนโมเย็ดมาไปไหนครับ
เออ
ไอ้เหี้ย
<laughs> เออ
เก่งกันนักทั้งไอ้ทั้งอี
อืม
เป็นไงครับประเทศไทยเขาไงครับทีมทีมไทยแลนด์ของเรา
ครับ
เกินความคาดหมาย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่ามาออกตัวครับว่าโอ๊ยเป็นธรรมดาคุยไม่ได้เต็มปากส้นตีนไอ้เหี้ยเวลาถึงเวลารัฐบาลทำอะไรมึงด่า
อืม
พอเขาทำสำเร็จมึงบอกโอ๊ยก็แค่นี้แล้วพวกผมก็ทำได้ครับตัวไอ้เหี้ยอย่างพวกมึงนี่ใช้ไม่ได้
อืม เออ
ต้องด่าหน่อย
ครับ
แล้วหุ้นหุ้นวันนี้เป็นไงครับในรอบห้าปีสิบปี
เออ
วันนี้หุ้นไทยจะยังไงก็แล้วแต่วันนี้พุ่งปี๊ดเลยฮะ
เออ
อ่ะพุ่งปี๊ดไปสองร้อยกว่าจุดนะฮะพุ่งปี๊ดในรอบห้าปี
เป็นเพราะอะไร เออเป็นเพราะอะไรทีนี้
อ่า เป็นไงครับ
น่าน่าจะเป็นเพราะจตุพรลงถนนมั้งพี่ชัด
อ่ะโถไอ้ไอ้เฮียนั่นไม่ต้องไปพูดถึงแล้ว
เออ
ไอ้สัตว์ แค่นี้หน้ามึงก็ไม่เป็นผู้เป็นคนอยู่แล้วไอ้เฮีย ลงมาทำเฮียอะไรได้อะไรไอ้สัตว์แล้วโดยเฉพาะไอ้เจดอีกตัวนะไอ้เฮียเจดนี่ยิ่งไปกันใหญ่เหมือนคนบ้า
เออ อืม เออ
ไอ้นี่พูดไปเหมือนคนบ้าน้ำลายบ้าเขาเรียกอะไรรู้ไหมเพอเจอร์อะ
อ่าฮะ
ไอ้เฮียมึงเรียนมาความรู้มึงไปอยู่ที่ไหนหมดไอ้สัตว์ เฮ้ย มึงเห็นต่างกับประเทศชาติเห็นต่างกับคนในชาติได้ยังไง
อืม
เห็นไหมฮะ
คือคือพี่ชัด
เดี๋ยวขอน้ำหน่อย
อ่า รัฐธรรมนูญมันกับพ่อตาแม่งแม่งเขียน นะ
อ่า
มันก็เป็นที่ปรึกษาอยู่เป็นคณะกรรมการอยู่นะครับพอสู้เขาไม่ได้ตามกติการะบอบประชาธิปไตยเลือกตั้งเข้ามาก็ออกลูกเนี่ยหมาบ้าตอนเนี้ยมันไม่ใช่นักวิชาการนะพี่ชัดผมเห็นมันขึ้นเวทีวันนั้นแล้วมันเหมือนหมาบ้าพี่ชัด
อืม คนพวกนี้เขาเรียกว่าคนมีอคติทางการเมือง
เออ
นึกออกไหม คนเลวระยำอ่ะเขาเรียกความระยำมันเยอะ
ครับ
ความระยำมันเยอะ
อืม
อคติทางการเมืองเยอะ มันก็เลยเป็นแบบนี้คนพวกนี้ พออคติทางการเมืองเยอะก็จะทำไงล่ะครับ
ครับ
กูยืนอยู่ข้างนี้กูจะกวักมือเรียกทหารมาปฏิวัติกูจะได้มีตำแหน่ง ทุกวันนี้ใครก็ไม่อยากจ้างไปสอนที่ไหนแล้วสอนแบบไอ้เหี้ยผิดผิดถูกถูก
อืม
สอนแบบระยำจะเป็นกบฏจะตายหา แล้ววันนี้ไอ้พวกคนที่ออกมาเนี่ยคนเขาก็ด่าว่ามึงเป็นกบฏต่อแผ่นดินแล้วล่ะ
ครับ
มึงขึ้นชื่อว่าเป็นกบฏละมึงบอกให้เลยว่ามึงไม่เกิดหรอก มึงบ้าเปล่า บ้านเมืองหน้าสิ่วหน้าขวานมึงออกมาลงถนน